BYD จัดหนักลดแลกแจกเป็นแสน เอ้ย ไม่แจกใช่ครับ แค่ลดเป็นแสนสำหรับงาน MOTOR SHOW CAMPAIGN มาแล้วนะครับสำหรับแคมเปญงานมอเตอร์โชว์ในอีกเดือน 2 เดือนที่จะถึงก็คือปลายมีนาจนถึงเมษาเนาะเราไปดูรายละเอียดแคมเปญกันบอกได้เลยว่าผมนี่ตื่นเต้นมากๆเลย เพราะว่ารอแคมเปญนี้มาหลายเดือนแล้วนะครับ โปรนี้นะสำหรับลูกค้าที่ซื้อตั้งแต่ 22 กุมภาพันธ์ 67 จนถึง 30 เมษายน 67 นะครับ มีโปรก็คือมีรุ่นที่ได้รับเงินคืนสูงสุด 100,000 บาทด้วย รับประกันภัยชั้น 1 นะครับ แล้วก็พรบนาน 2 ปีในบางรุ่นด้วยเนาะ แล้วก็มีแบบฟรี Home Charger พร้อมติดตั้ง แล้วก็สิทธิประโยชน์จาก RÊVER CARE 10 ประการต่างๆของเขานะครับ ก็ใครที่ซื้อไปก็สามารถยื่นเอกสาร แล้วก็รับสิทธิ์เงินคืนได้ภายในวันที่ 31 พฤษภาคม 67 ผ่านช่องทางที่เป็นเว็บแอปพลิเคชันของเขานะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เลยครับ แล้วงาน MOTOR SHOW CAMPAIGN นะครับ มีผลย้อนหลังให้ด้วย ถ้าใครที่ซื้อแบบเดือนมกราก็ไม่ต้องน้อยใจเนาะยังสามารถยื่นย้อนหลังได้ตั้งแต่ 1 มกราจนถึง 21 กุมภาเลย ยกเว้นรายการดอกเบี้ย 0% ของ ATTO 3 เนาะ อันนี้ไม่รู้ว่าโครงการตอนไหนเหมือนกันนะ ดอกเบี้ย 0% เนี่ย ออกใบกำกับภาษีและรับรถภายใน 30 เมษาด้วยนะ เพื่อนๆต้องรับรถภายใน 30 เมษาถึงจะเข้าโครงการนี้ได้ แล้วก็ต้องจดทะเบียนรถภายใน 31 พฤษภาคม สมมติถ้าเรารับรถแบบ 20 เมษายนเราจะจดทะเบียนทัน 31 ไหมนะ เพื่อนๆลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะว่ามันจะทันหรือเปล่า เพราะเวลา 1 เดือนไม่แน่ใจว่าแบบมันจดทะเบียนทันหรือเปล่าแค่เดือนเดียวเอง และรถมีจำนวนจำกัดด้วยนะ อันนี้ก็ต้องรอดูตามศูนย์ต่างๆนะว่าเฮ้ยเป็นยังไงจำนวนรถมีเพียงพอหรือเปล่า แล้วเราไปดูแต่ละรุ่นย่อย อันนี้คือไฮไลท์นะ เพื่อนๆต้องมาฟังถึงตรงนี้นะ รุ่นแรกเลยก็คือ BYD Dolphin นะครับ รับเงินคืน 20,000 บาท เฉพาะรุ่นที่เป็น Extended ด้วยนะ แล้วก็มีการฟรีประกันภัยชั้น 1 และพรบนาน 2 ปีด้วยสำหรับ BYD Dolphin คันนี้ ตามมาด้วยรุ่นยอดฮิตอย่าง BYD ATTO 3 รับเงินคืน 100,000 บาทไปเลย อันนี้อย่างตึงอะรุ่นที่เป็น Standard รับประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 1 ปีนะครับ รุ่นที่เป็น Extended รับประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนาน 2 ปีเลย ต่อไปจะเป็นรุ่นที่ผมรอคอย แต่ก็มาตามคาดจริงๆนะ เพราะผมคาดไว้ว่าต้องมาแน่นอนสำหรับ BYD Seal เขานี่มีโปรทั้งหมด 3 รุ่นย่อยแล้วครับ เพราะว่าแต่ก่อนจะมีแค่โปรให้แค่แบบรุ่นย่อยรุ่นแรกเท่านั้นเองคราวนี้มาครบแล้ว ได้ประกันภัยชั้น 1 ทั้ง 3 รุ่นนะครับ พร้อมพรบนาน 1 ปี อันนี้ก็เป็นปกติเลยนะครับ แล้วก็มีฟรี Home Charger ยี่ห้อ ABB พร้อมติดตั้ง อันนี้ก็เป็นปกติพื้นฐานมาเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เด็ดเท่าไหร่ BYD Seal ในรุ่น Dynamic รับเงินคืน 100,000 บาทกันเลยทีเดียวครับ 100,000 เท่ากับ ATTO 3 เลยนะ แต่ก็ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ เพราะว่ามันเคยลด 100,000 แล้วในรุ่นนี้ อันที่น่าตื่นเต้นก็คือต่อไปมากกว่าครับ BYD Seal ในรุ่น Premium แล้วก็ Performance ก็คือรุ่นกลางและรุ่นท็อปนั่นแหละครับ รับเงินคืน 50,000 บาท รับเงินคืน 50,000 บาทเลยครับ เอาดิ อันเนี้ยทำให้ผมชอบเลยนะ สุดยอดมากๆ ผมเนี่ยจะไปจัดตัว performance ในงานมอเตอร์โชว์แน่นอนครับ และเพื่อนๆแล้วครับ จะไปซื้อกันหรือเปล่า บอกเลยว่าน่าสนใจไม่น้อยนะครับ แต่บอกอีกหน่อยนะว่า ไอ้เงินคืนเนี่ยมันไม่ใช่เงินที่เอาไปลดราคารถเนาะ มันไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้ไปลดราคารถแล้วก็จ่ายถูกลงอะไรแบบนั้นนะ มันจะเป็นแบบสมมติถ้าเราแบบผ่อนรถเราก็ยังผ่อนรถราคาเต็มอยู่เนาะ แต่มันจะได้เงินคืนเป็นก้อนมาให้เรา แล้วเงินคืนมันยังเอามาคิดภาษีเป็นรายได้เราในสิ้นปีได้ด้วยนะครับ เงินส่วนนี้ ก็ถ้าได้เงินคืนมาแล้วก็เก็บบางส่วนไว้เป็นค่าจ่ายภาษีด้วยก็สบายใจแน่นอนครับ และยังไงก็ยังได้เงินคืนเยอะอยู่ดี เอาละครับ วันนี้ก็น่าจะมีข่าวสารอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ และเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับ โปรโมชั่นมอเตอร์โชว์ 2024 ครับ ผมว่าเด็ดใช้ได้เลยนะครับ และแน่นอนว่าอีกหลายๆค่ายก็น่าจะมีแบบหนังสือออกมาติดตามติดกันแน่นอนสำหรับการแข่งขันนี้ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ